หลายคนตกม้าตายในธุรกิจ เพราะไม่รู้จักตัวเลขธุรกิจของตัวเองที่ชัดเจน ยกตัวอย่างเช่น วันนี้เวลาครูถามลูกศิษย์ว่าธุรกิจปีที่ผ่านมาได้เท่าไหร่หรอ เขาจะพูดว่าประมาณนี้ แล้วครูบอกว่าแล้วมีหนี้สินเท่าไหร่ บรรทัดสุดท้ายก็คือกำไร net profit หักทุกอย่างแล้วเหลือเท่าไหร่ เขาจะเอออ่านและตอบไม่ได้ คุณรู้ไหมคะว่าแค่คุณเอออ่านแล้วคุณตอบไม่ได้ในเรื่องของตัวเลขในธุรกิจของคุณ นั่นหมายความว่าคุณกำลังจะล้มเหลวแล้วนะ คุณกำลังให้คนอื่นบริหารการเงินของธุรกิจคุณ สิ่งที่คุณจะต้องรู้และเก่ง คนระดับโลกบอกเราว่า คุณจะต้องแม่นเรื่องตัวเลขในธุรกิจของคุณมากๆเลย ถ้าคุณใส่ใจโฟกัสในตัวเลขของธุรกิจของคุณ คุณจะรู้เลยว่ามันมีข้อผิดพลาดอะไร แล้วคุณจะได้แก้ไขมัน ตัวเลขเป็นสิ่งที่บ่งบอกหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นสภาวะหนี้สินของบริษัท เงินคงเหลือกำไร หรือการที่คุณมี fixed cost เมื่อคุณเห็นมันชัดแบบนี้ คุณบริหารจัดการธุรกิจคุณก็จะเติบโตได้มากยิ่งขึ้น แต่ถ้าคุณยังประมาณการประมาณการ นั่นหมายความว่าคุณไม่รู้อะไรเลย และจะซ่อมมันให้ถูกได้อย่างไร ต่อให้คุณรับบุคลากรมาเพิ่มขึ้น มีคนเก่งอยู่ในบริษัทคุณเยอะมาก แต่ผลสุดท้ายบริษัทคุณยิ่งติดลบ เพราะคุณไม่รู้ว่ารูรั่วที่คุณมาปิด มันใช่รูรั่วจริง ๆ หรือเปล่า ดังนั้นกลับไปแม่นตัวเลขในธุรกิจนิดนึง ดูงบการเงินของเรานิดนึง ดูค่าใช้จ่ายนิดนึง ดูกำไรบริษัทนิดนึง ดูในส่วน Marketing นิดนึง ดูการ Operation นิดนึงว่าแต่ละส่วนนั้นอะไรกันแน่ที่เป็นจุดรูรั่วในธุรกิจคุณที่ทำให้คุณยังติดลบอยู่ครูเชื่อว่าถ้าเราเก่งเรื่องตัวเลข คุณเองก็สามารถที่จะสร้างธุรกิจให้ประสบความสำเร็จได้ และที่สำคัญค่ะ การมี mindset ที่ดี การมีพลังจิตพลังใจที่ดีจะทำให้ธุรกิจของคุณเติบโตอย่างแน่นอน แต่คุณจะต้องรู้ว่ารูรั่วมันคืออะไรนะ เมื่อเราซ่อมรูรั่วได้ธุรกิจเราจะยิ่งใหญ่มันก็ไม่ได้ไกลเกินไปสำหรับนักธุรกิจที่กำลังสร้างธุรกิจและรู้สึกว่ามันยากเหลือเกินนะคะน้อง Kru Sunrise เนี่ยได้เรียนกับคนระดับโลกมาและสร้าง ยี่สิบเอ็ด วันที่ดีที่สุดในโลกไว้ คุณสามารถขอฟรีที่ตรงนี้เลยนะคะ ไปเรียนรู้วันละหนึ่งคลิปแล้วเอาไปทำกับธุรกิจรับรองเลยค่ะว่าธุรกิจคุณจะเติบโตขึ้นอย่างแน่นอน
ขอบคุณ Kru Sunrise ที่ให้แรงบันดาลใจ I'm naughty ครูจุดไฟในหัวใจเติมพลังให้ลุกขึ้นใหม่